ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ยมกะวรรคที่สอง สัมโพธสูตร สิบสาม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดดังนี้ว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งจักษุ แห่งหู แห่งจมูก แห่งลิ้น แห่งกาย อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งใจ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัย จักษุนี้เป็นคุณแห่งจักษุ จักษุเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งจักษุ การกำจัด การละฉันทราคะในจักษุ นี้เป็นความสลัดออกแห่งจักษุ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยใจ นี้เป็นคุณแห่งใจ ใจเป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งใจ การกำจัด การละฉันทราคะในใจ นี้เป็นความสลัดออกแห่งใจ ก่อนแต่องค์ทรงคำนำตรัสรู้ ก่อนพิจอยู่สู่ธรรมนำสู่เห็น ก่อนแต่ใคร่ ในจิต พิจธรรมเป็น ก่อนแต่เห็นเช่นธรรม นำสื่อมี อะไรหนอเป็นคุณบุญส่งให้ อะไรได้ให้โทษ โจทย์สู่หา อะไรมีที่ทำนำส่งพา อะไรหนาสลัด พลัดพรากไป อะไรหนอเป็นคุณหนุนจักษุ อะไรลุเป็นคุณ บุญหูให้ อะไรหนอเป็นคุณจมูกไว อะไรได้เป็นคุณ บุญลิ้นนำ อะไรหนอเป็นคุณบุญกายให้ อะไรได้เป็นบุญทุนใจธรรม อะไรหนอเป็นโทษจักสุนำ อะไรธรรมเป็นโทษโจทหูมี อะไรหนอเป็นโทษจมูกให้ อะไรได้เป็นโทษโจทลิ้นนี้ อะไรหนอเป็นโทษโจทกายมี อะไรที่เป็นโทษโจทใจจำ อะไรหนอสลัดออกจักสุให้ อะไรได้สลัดออก นอกหูล้ำ อะไรหนอสลัดออกจมูกนำ อะไรทำสลัดออกนอกลิ้นมี อะไรหนอสลัดออกนอกกายได้ อะไรให้สลัดออกนอกใจนี้ อะไรให้สลัดออกอายตนะมี อะไรที่สลัดให้ไม่หวนมา สุขโสมนัสจักสุนำธรรมมีให้ จักสุได้ในธรรม นำไม่เที่ยง อีกเป็นทุกข์ แปรปรวน ล้วนเอ็นเอียง เป็นทางเลี่ยงสลัดออก บอกรู้ใน